จูม จูม กี่โมงแล้วลูก กี่โมงแล้วเหรอ นาว่าตอนนี้มันเลยเวลากินแล้วนะ พี่ขามกินอะไรอ่ะ กินนม กินน้ำ มีถ้วยสีสันสดใสด้วย ขณะนี้เวลาประมาณสองทุ่มกว่าๆนะคะ หมาอ้วนบ้านเรายังกินข้าวกันอยู่เลย อ่ะ สองเม็ดสุดท้ายก็กิน
ได้ทุกที่ได้ทุกเวลา
กินได้ตลอดเวลาพี่เมฆบอก
หิวเมื่อไหร่กินปั๊บ
หิวมาไล่ก็แวะมา กินกันอย่างอร่อยอร่อยนะคะ สองทุ่มกว่าละ คือ คือถึงเวลานอนแล้วมั้งลูก ขามบอกว่าน้องกินหมดคนเดียวเลยนะ น้องไม่แบ่งให้ขามเลย จุ่ม จุ่ม อะไรครับ น้องว่าไงพี่ขาม ไม่งาม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขาม นี่นะคะ มะตูมมะขามกับการกินของเขา ส่วนแม่เขานั้นจะนอนแล้ว
เฮ้ย ไปทำอะไร
อะไรครับ
คือ คือแม่จะนอนอยู่แล้ว แต่ลูกยังกินอยู่เลยอะ
อะไร อะจ๊ะอะจุ๊บอะจุ๊บเอาไปชวนไปกินข้าวเหรอ ชวนไปกินข้าวเหรอ
แม่ดูน้องสิแม่ แม่ดูน้องสิ น้องกินข้าวหมดแล้วแม่
ไอ้อ้วนเมื่อกี้จะนอนไม่ใช่เหรอ
แม่ต้องมาเท แม่ต้องมาเทข้าวให้น้องอีก เดี๋ยวน้องไม่อิ่ม เดี๋ยวน้องจะนอนไม่หลับนะแม่นะ
พี่เมฆเทให้น้องหน่อยนะ
นี่ไงเข้าใจหรือยังคำว่าลุกเสียหมา ลุกเสียหมาคืออะไร <laughs> อะไรเหรอ อะไรเหรอ ขาไม่เห็นรู้เรื่องเลย มันก็นุ่มๆดีอะนะแม่นะ เราก็แบ่งกันนอน
เมื่อกี้ เมื่อกี้นอนบนหัวเลยจ้า ปูเสร็จปุ๊บ ตัวนั้นก็โดดขึ้นนี้ ตัวนี้เดินขึ้นมาทีหลัง นอนทับหัวเลยจ้า เมื่อกี้ไม่ใช่ได้นอนนี้นะจ๊ะ นอนอยู่อย่างนี้เลยจ้าเนี่ยนอนอยู่อย่างเงี้ยแล้วหมาก็นอนทับหัว ตัวนี้ก็อยู่ตรงนี้จ้า
อะไรอ่ะ แม่เล่าอะไรอ่ะนะ แม่เล่าอะไรอ่ะ
ไม่เชื่อมาดูจ้า เนี่ยจ้า ดูเลยจ้า ดู
มาเร็ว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 
อือ
อ้วนมาแล้วแม่อ้วนเทข้าวให้เทข้าวให้อ้วนหน่อย
อ๋อ อ๋อเรียกไปเทข้าว
อ๋อพี่แม่เทให้แล้ว พี่เมฆกลัวน้องหิวพี่เมฆแอบเทให้แล้ว โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะพี่เมฆของเราอ่ะ แอบเทข้าวให้น้องด้วยน้องก็อ้วนเอาอ้วนเอา ไม่รู้จะกินถาดไหนเลยแม่มันหลายถาดมากๆเลยแม่ โอ้รู้ด้วยเมื่อกี้พี่พี่เมื่อกี้พี่ขามกินถาดสีเขียวอันนี้น้องจูมมากินถาดสีเหลืองสีเหลืองของจูมใช่ไหม สีสันมันสดใสอย่างนี้นี่เองจูมถึงหิวข้าวบ่อย ส่วน <laughs> อยากจะบอกเลยเคลิมนะเนี่ย เนี่ยมันถึงเวลานอนแล้วเนี่ยหมาก็ไม่ยอมนอนตัวนึงก็กินตัวนึงก็เฝ้าแม่ ส่วนน้าง่วงแล้ว
มาแล้ว อ้วนมาละหัวลูกหัวตูบมาละ
เฮ้ยเสียงอะไรอะเสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ ออกไม่ได้หรอก
เสียงหมากัดกันนะดิ
<laughs> มีเสียงหมาอยู่ข้างนอกนะคะ น่าจะมีแบบแก๊งหมาอยู่หน้าประตูรั้ว ทำให้ เด็กๆของเราอยากออกไปร่วมวงด้วยแต่ก็ได้แค่นั้นแหละลูกหนูออกไปไม่ได้หรอก
หนูไปช่วยอะไรเขาไม่ได้หรอกลูก
พอเขาเอาจริงหนูก็วิ่งหนีกัน <laughs> โอ้โหจูมจูมโอ้โหโอ้โหแม่ช่วยด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ตูม โอเค
สไลด์มาเลยอ่ะ แล้วก็ได้ทีเลยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนเรานอนอยู่เฉยๆใช่ไหมจูมถาม เนี่ยเกิดอะไรขึ้นไม่รู้อะ ไปไปไปมายอดนักสู้
ไปไม่ได้หรอกลูกแม่
ปล่อยพวกเราปล่อยพวกเรา พี่ขามพี่ขามไปเร็ว โอ้โหทำเป็นเก่ง
เกิดอะไรขึ้นนะ
ทำเป็นเก่ง โอ้ยทำเป็นเก่ง
โอ้สามัคคีกันเลยเนาะเรื่อง
อ๋อเกิดเกิดสถานการณ์ไม่ใช่สถานการณ์จำลองสถานการณ์จริงของหมาที่ชอบ สอดส่อง หมาเผือก เผือกอยู่ ที่ประจำ ที่ประจำนั่น <laughs> เปลี่ยนกัน เปลี่ยนกัน เอาเร็วพี่ขามตาจุมะตาจุมะ ขามตาจุมะเขาทำอะไรกันเขาไปแล้วลูกไป เราอะไปนอนได้แล้ว เลิกเผือกชาวบ้าน กินเสร็จแล้วก็ไปนอนไปเร็ว แม่นอนดูซีรีส์แล้วน่ะเดี๋ยวแม่หลับแล้วแม่ก็หนีแล้วนะ อื้อหือ ดุกดุย ดุกดุย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ไป
มาแล้วมาแล้ว
ไป ไปหาแม่เรา
มาแล้ว
ไปหาแม่เรา ไปหาแม่เรา เร็ว จุ้ม
โอ้ย หลอนจังเลยเนี่ยหลอนลูกมากเลย มาแล้วมาแล้ว เร็ว
จุ่มก็ไปทางน้ำหนักนิดนึง มันก็เลยสไลด์ตัวเยอะไปหน่อย
ตกใจอะดิกลัวจะทับอะดิ
นี่นะคะ แม่เขาพร้อมแล้ว แต่ลูกเขายัง
อ้าวเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเออเห็นไหมเป็นลุก
ว้าว โอ้โห โอ้โห โอ้โห
อ้วน เอาแล้ว
ความพริ้ว ความพริ้วไม่เคยปานีความอ้วน <laughs> ก่อนนอนออกกำลังกายซะหน่อย ออกกำลังกายซะหน่อย เพราะว่า จำลองสถานการณ์ว่าได้ออกไปต่อสู้กับพี่ข้างนอกเมื่อกี้
ใจเย็นใจเย็นแม่อยู่ใจเย็น
อ้าว พี่เมฆหนีแล้ว พี่เมฆหายไปแล้ว พี่เมฆก็เบื่อแล้ว
ตูมใจเย็น ตูมใจเย็นนะ
ว้า โดดค่ะ โอ้โห
ตูมใจเย็นลูก โอ้โห
โอ้โห <laughs> แม่เหมียวอยู่ไหนฮะ อ่ะ เอาเป็นว่าคืนนี้เราลาไปด้วย การออกกำลังกายของเด็กๆละกันนะฮะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่ ทุกคนจะเข้าสู่สภาวะ พักผ่อนกันเมื่อไหร่ แต่ตอนนี้นะขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะทุกคน
น้องตูม